ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากรีดยางลัดแรงพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆกรีดแล้วละ กรีดแล้วเรียบร้อยแล้วหักยังบ่หยอดน้ำกรดดอกพี่น้องเอ้ย ดิสากก็กรีดแล้วนี่ ยังบ่หยอดดอกจักหน่อยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปหาก้อหน่อไม้ซะก่อน ทำซาได้หยอด แต่ก็ไปไกลบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ย่านฟ้าย่านฝนบ่แม่นหยังดอก ย่านมาบ่ทันคันไปไกล นี่แหละหาก้อเบิ่งใกล้ๆสวนนี่ล่ะ เลาะๆแถวนี่ล่ะ พอได้ไปตื่ม จูเก่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ไป พุ่นละพี่น้องเอ้ยไปเจอกันอยู่พุ่นละกอไผ่พุ่นละ มา เพิ่งดูมองนี่ โอ้ผู้ดี ผู้ดีผู้ดีนอนนั่นปักใหญ่เลย โอ้ยเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนนี่ หนอสั้นบ่เอาพี่น้องเอาแต่หนอยาว นี่ พูดอะหน่อไม้ อู้ ได้การพี่น้องเอ้ยพูดอะ หน่อไม้บักใหญ่เลย เอา ทางนี้มึงดู มาฝั่งนี้ดูเห็นได้ใด มีบ่โอ้มี อยู่หน่อหนึ่งบักใหญ่คือกัน โอ้ ปะโถหน่อนี่ พูดอะ โอ้โห โถ พูด หน่อไม้ เอาได้สองหน่อก่อนน้อยๆอันนี้ โอ้ เอาทิ่มไว้นอกก่อนพี่น้อง โยนไปไว้ทางนอก นี่ก่อนนี้ก็ได้ เป็นแปดนี่ พูดอะจักหน่อนี่สองสามหน่อ โอ้ฝากนั่นก็มี โอ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ย พูดอะ <laughs> เพิ่งพูดนะ อันน่ะ หน่อใหญ่ๆ เฮ้ยได้การไปโอ้ สามอันนี้ อันนี้ก่อนนี่ หน่อนี่ โอ้ได้บ่เนาะ แบบนี้ได้ฮะนะ พูดอะ อีกหน่อหนึ่ง ได้บ่นี่ เอาเด้อน้องเด้อ หน่อ บักใหญ่คือกัน นี่ นั่น พูดอะ โอ้ โอ้ได้หลายหน่อแล้วฝั่งนี่ ไปเบิ่งฝั่งทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางนั้นก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องเอาโยนออกไว้นอกเลยพี่น้อง ง่ายโอ้มีอยู่อยู่ปุ๊ มีอยู่เดี๋ยวเอานี้โยนออกไปก่อน โยนออกไปนอกก่อน ด้านนี้ได้5 หน่อ โอ้ เด้อมาทางนี้ทางนี้ โธ่พี่น้อง สองหน่อ โอ้ยโอ้ สองหน่อสองหน่อเอาก่อน หักได้ป่ะ มือหักเอาหานะ มือหักเอาพี่น้อง พูดอะ หน่อนี้ก่อน ใส่มือคือกัน คุณนะ เอา ไปพี่น้องเอ้ยหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆก่อน หน่อสั้นบ่เอา มาทางนี้บ้านนี้ ใกล้ๆ ฝั่งนี้เลย โอ้ โอ้สิได้ลงไปเอาอะไร มันได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยก็เด้อ ก่อนก่อน พูดอะหน่อไม้พูดอะ ดูแม่พี่น้องเห็นบ่ หน่อใหญ่ๆพูดอะ พอดีเลยเห็ดหน่อไม้ส้ม รุ่นนี้ พูดอะ ตรงนี้ก็ยาวพอดีเห็ดหน่อไม้ส้มมันเลยวะ พูดอะ อยู่ตุนทางในนี่ ก็ได้วะ ก็ยาก นั่นดี นั่น มันเป็นหน่อน้อยๆได้ แต่ละหน่อ พูดอะ เอาสักก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหากอครับนี่กอ ไว้ซะก่อนเอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน หาเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้หนาว หน่อนี้ออกไว้ก่อน ออกไว้นี่ ยานมันไหลลงสงครามพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ตะลิ่งเกิน สั้นอีกซับ ด้านนี้ดิ โอ้นี่ดิหนอนี่ นี่ นี่หนอนี่ อยู่ในบ่ เห็นบ่ น่ะ โอ้หน่อนี่ก็มี นี่อยู่นี่ โอ้ โอ้ นั่น มีสองหน่อ ไว้นี่ก่อน เบิ่งด้านนี้ก่อน มีบ่ บ่แล้วจะขึ้นไปเบิ่งทางเทิง อ๋อพี่ อ๋อ หน่อไม้พี่น้อง เอาหน่อนี้ก่อนนี่ นั่นน่ะ ต้องเฮ็ดแบบนี้มันจังบ่ไหล โอ้ หั่นน่ะ ตาลายเด้พี่น้องเอ้ย เอาซะก่อน เพราะว่ามันเฮ็ดยากได้มือเดียว ง่ายเฮาได้เด้ อ๋อ นั่น เฮ้ย เบิ่งหน่อพุ้นน่ะ โอ้ย โธ่ หน่อนี่ก็ได้ เอาไว้นี่ก่อน มา ขึ้นมาก่อน เอาทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มีอยู่นี่ กอนี่ หน่อสั้นหน่อยาว เอาหน่อยาวก่อน พุ้นน่ะ บักใหญ่เด้ พุ้นน่ะ ฮะ พุ้นน่ะ <laughs> หน่อไม้ พุ้น อันนั้นก็ได้ แล้วสิไปฟากทางนั้นอีกเด้ น่าสิมีอยู่ฟากทางนั้นก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ อันน่ะ จะเอาตัวนั้นมาถอนนำกันซะก่อน ไปฟากทางนั้นมานี่ เอา โยนไปไว้บ่แหละพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หน่อไม้ ไม้กอเมื่อกี้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ขนาด เอา มาฝั่งทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน ได้บ่น้อ เข้าได้บ่ เข้าได้บ่ เบิ่งก่อน มีบ่ ฝั่งนี้ มีอยู่ทางพี้ แม่นบ่ แม่นบ่ พูดอะ หน่อไม้พูดนะ โอ้ หน่อใหญ่ๆ ก็มือเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ตึกไป โอ้ทางนั้น ไปเอาฝั่งนั้น ไปทางพุทธ มาทางพี่มาทางพี่ ต้องออกมาหารถซะก่อน เอานี้เอาไว้นี่ก่อน รถนี่ หกเทระบาท เข้าได้ป่ะ มันก่อน หาทางเข้าก่อน เอาซะก่อนพี่น้องเอ้ยมันยากขนาดเลยมอง มา เอ้ยแถวนี้ สองหน่อสามหน่อ ได้การได้การพี่น้องนี่ดิ หน่อไม้ ก็มือเดียวได้พี่น้อง รุนยากนี่ โอ้ สามหน่อ เอาก่อน เอาออกไว้ก่อนนี่ดิ สามหน่อ บักใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆได้ ออกไว้นอกผมซะก่อน แล้วมาเบิ่งทางนี้ดู ทางนี้ดู ทางนี้ดูมีบ่โอ้มีอยู่หน่อหนึ่ง ก่อนี่ มีหน่อหนึ่งก็เอาหน่อหนึ่ง ดิ ดูดะ ดูดะ เอ้ย ดูดะ เอาหาไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องเอ้ย จนกลัวสิพอจนว่ากัน ได้ไปหยอดน้ำกรด มาฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้อง พี่ดิหน่อไม้ก็ได้ แบตหมด มือนี่ถ่ายบ่ได้แบตสำรองไปนำมือนี่ หน่อไม้กันได้หลายเนี่ยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหลายเติบได้พูดอะ โอ้โหล่ะหน่อไม้ พี่แต่หน่องามๆหน่อบักใหญ่เลยอันนี้ก็ได้ พูดอะ เป็นหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ได้การอยู่เบนนี่ คืออยู่ นี่ พูดอะ หน่อใดก็ได้ พิลึก <laughs> ใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ดีแต่แบตหมดไปถ่ายก็ได้ โอ้ย บ่ได้เบิ่งซะแล้วว่าได้ซาดบ่หรือบ่ได้ซาด เอาไปแบตก้อนเดียว บ่ได้เอาแบตสำรองไปนำ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ